กราบอาราธนานะครับ บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดบ้านแคนครับ แล้วก็ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่นิยมชมชอบเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อกวยเนาะโดยเฉพาะพระย้อนยุคของหลวงพ่อนะครับ วันนี้นะครับผมผมต้า.อุทัยนะครับแนะนำตัวอีกทีนะจะมาแนะนำเหรียญหลังยันปีหกเจ็ดนะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ซึ่ง ผมเก็บสะสมปีหกเจ็ดเนี่ยทั้งที่เช่าจากวัดแล้วก็เช่าจากเพื่อนฝูงมานะครับ ได้มาร้อยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับผมคัดบล็อก ปีหกเจ็ดสำหรับหลังยันเนี่ย ได้ทั้งหมดสี่บล็อกนะซึ่งรู้สึกผมจะทำไปหนึ่งบล็อกแล้ว วันนี้พอมีเวลาว่างนะครับจะมาแนะนำอีกหนึ่งบล็อกก็คือ บล็อกนี้ผมขอเรียกว่าอ่าบล็อก เขาเรียกอะไรบล็อกกากบาทแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตรงตรงข้างบนเนี่ยบนบนหัวหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นกากบาทเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งเส้นนี้เราจะมาทำเป็นจุด reference ได้จุดอ้างอิงได้นะครับคือเป็น master ได้ ถ้าเกิดเจอบล็อกนี้มันเป็นบล็อกแท้จากวัดแน่นอนนะไม่มีไม่ใช่งานเก๊บล็อกนี้เพราะว่าการถอดพิมพ์ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมันเล็กนะบล็อกตรงเนี้ย อ่าเส้นกากบาทตรงนี้มันเล็กนะครับมาดูกันนะ อ่าตอนนี้มาดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อน กล่องก็คือสวยงามนะครับปีนี้อย่างที่ที่บอกกันแหละ อ่าผมจะเอาเหรียญให้ดู นี่ครับกล่องด้านหลังเนี่ยเขาจะปั๊มตัวนูนขึ้นมาเห็นไหมครับ คือเป็นมนต์เสน่ห์อย่างนึงผมชอบนะผมส่วนตัวผมชอบนะครับเนี่ย จะอาจจะไม่ค่อยชัดนะเป็นสีขาวอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนี่นะฮะ เป็นยันครูนะครับผมวัดโฆสิตารามสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ สวยๆนะครับเนี่ยโอ้เป็นเป็นนูนปั๊มนูนออกมา นี่แท้ยันกล่องเลยนะฮะการเก๊ก็จะยากละงานเนี่ยกล่องอะ พาเก๊ง่ายดิ <laughs> แต่กล่องเก๊ยาก <laughs> เอามาดูพื้นเหรียญดีกว่า อ่าบล็อกเนี้ยจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเนี่ยเชื่อไหมว่าผมคัดคัดออกมาได้แค่สี่เหรียญเอง บล็อกเนี้ยได้สี่เหรียญ ซึ่งผมทำไปบล็อกอ่าต่อจุดหมอจุดเนาะไปแล้วจะมีบล็อกไหลขีดนะครับแล้วก็บล็อกหูขีดบล็อกหูขีดจะหายากกว่านี้อีก จากหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญผมได้มาสองเหรียญมั้งเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูอีกทีนึงแต่วันนี้เรามาดูบล็อกนี้ก่อน บล็อกกากบาทก่อนนะครับว่าดูว่ากากบาทอยู่ตรงไหนเอาแบบสั้นๆกระชับกระชับเลยนะครับคลิปนี้ นี่ครับมาดูตรงนี้ อ่าแต่ว่าบล็อกกากบาทเนี่ยจะมีแยกออกเป็นสองอย่างนะครับ อีกอย่างก็คือ อะไรอ่ะอ่าเป็นบล็อกขยื่นนะบล็อกขยื่นบล็อกขยื่นด้วยแต่ตำหนิเหมือนกัน แต่ลักษณะด้านหลังอาจจะต่างกันนิดหน่อยในการอ่าบริเวณเส้นเสี้ยนอะไรเงี้ย นี่ฮะจะซูมให้ดูนะ ที่ผมบอกบล็อกกากบาทตรงไหนเห็นไหมครับตรงตรงหัวหลวงพ่อเนี่ย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อาจจะสั่นนิดนึงนะ นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงตรงหัวหลวงพ่อเลยเนี่ยข้างบนเห็นไหม มีเส้นขีดเฉียงแล้วก็มีเส้นตัดลงมาเป็นกากบาทเล็กๆอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชัดเจนนะ ชัดเจนเลยครับนี่เห็นไหมนี่กากบาทหนึ่งองค์หนึ่งเหรียญดูอีกเหรียญนึง เป็นทุกเหรียญนะครับเป็นทุกเหรียญบล็อกนี้ ขอเน้นย้ำนะครับนี่เห็นไหมครับชัดเจนเลยนะ ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยดูตรงกลางๆเลยผมจะซูมตรงนี้ให้ดูนี่จะโฟกัสให้ชัดตรงนี้ เห็นไหมครับนี่กากบาทชัดเจนไหมครับท่าน ชัดเจนเนาะหนึ่งจุดนะครับนี่ เป็นทุกเหรียญนะจะให้ดูนะเป็นทุกเหรียญนะผมได้มาแค่สี่เหรียญนะครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ หรืออาจจะไม่ตรงกับกล่องที่เขาจำหน่ายในช่วงเวลานั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ารู้สึกว่ามีน้อย นี่ครับนี่เหรียญนี้อีกเหรียญนึงเห็นไหม ขอขอโฟกัสก่อนกล้องไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นทุกเหรียญนะเป็นทุกเหรียญนะครับจุดที่สองจุดที่สองเราดูตำหนิกันเลย บริเวณหูห่วง ซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยตรงปลายเล็บผมเนี่ยเนี่ย ตรงอ่า ใต้ห่วงเนี่ย เห็นไหม ถ้าไม่นี่ฮะเนี่ยอาเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเหมือนเกล็ดปลานะครับเหมือนเกล็ดเกล็ดเชื่อมอะครับการเชื่อมเหล็ก สมัยเราเรียนช่างครับเรามีการ เบสิกพื้นฐานการเชื่อมเหล็กอะ นี่ฮะการเชื่อมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ซี เอ็น ซี หรือเปล่าในการกัดบล็อกนะ น่าจะใช่ครับเนี่ยเป็นเป็นรอยเนี่ย เห็นไหมครับซ้าย ขวาสองข้างเลย อ่าผมอาจจะซูมไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพภาพนิ่งให้อีกทีนึงแล้วกันอันนี้ผมจะชี้จุดให้ลองใช้กล้องที่กล้องผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วย เนื่องจากไฟไฟไม่อำนวย กล้องไม่ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งให้แล้วกันเดี๋ยวลองดูองค์สิชัดไหม ขออภัยด้วยนะครับถ้าทำให้ตาลาย นี่ฮะตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงบริเวณสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ทั้งขอบเนี่ยทั้งขอบเลย ลองซูมอีกหน่อยลองซูมอีกหน่อย เผื่อชัด นี่ฮะจะเป็นเกล็ดๆเลยเห็นไหมครับแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมครับ จะเป็นรอยวงเดือนนะเป็นรอยวงเดือนนะเป็นเกล็ดๆเลยเป็นรอยวงเดือนเหมือนรอยเชื่อมเหล็กอะครับเหมือนกับเราเชื่อมยาวอย่างนั้นเนี่ย เห็นอยู่แต่ไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งให้แล้วกันนะ นี่รอยวงเดือนตรงนี้ ด้านหน้าเราจะโฟกัสแค่สองจุดนี้เป็นหลักเป็นหลักเลยนะคือความจริงก็มีหลายจุดแหละแต่ว่าเรามาดูเป็นหลักแล้วกัน ด้านหลังนะครับด้านหลังมาดูด้านหลังมั่ง บล็อกนี้ไม่รู้ว่าบล็อกขยื่นหรือเปล่า อ่า ด้านหลัง เห็นไหมครับเรามาตะแคงดูตรงนี้เนี่ยตรงมุมตรงตรงตรงโค้ดเนี่ย จะมีเส้นสามเส้นจางๆเลยเห็นไหมความจริงมันมีหลายเส้นนะนี่ครับมีมีหลายเส้นแต่ว่าเรามา reference ตรงนี้ สามเส้นจางๆตรงนี้นะครับผม ถ้าเรามาอ่า reference ที่เส้นจางๆเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือในการถอดพิมพ์นั้นมันจะไม่ค่อยติดในกรณีที่มีงานเก๊นะครับแต่ณตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามีงานเก๊หรือเปล่าเนื่องจากพระราคายังไม่ขึ้นนะ แต่เชื่อผมเถอะเก็บไว้เก็บเถอะครับ อนาคตต้องขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะฮะนี่ ตรงนี้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมขึ้นภาพนิ่งให้แล้วก็จะชี้ตำหนิให้นะครับผม แล้วก็ดูตรงพื้นเหรียญ ดูตรงพื้นเหรียญนะครับเนี่ยจะมีเส้น วิ่งเส้นหนวดมาเต็มพื้นนี้หมดเลยนะครับจะจะไม่เรียบตึงนะ พื้นเนี่ย จะมีเส้นสายฝนเส้นหนวดมาวิ่งควายไปควายมาเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้อาจจะสะท้อนแสงนะครับอาจจะเห็นยากนิดนึงนี่เห็นไหมครับเนี่ย เอาผมจะตะแคงให้ดูนะครับเห็นไหม บริเวณช่องว่างเนี่ยระหว่างตัวหนังสือรุ่นสิทธิ์มีหลักกับขอบด้านบนเนี่ย จะมีเส้นวิ่งเต็มเลยครับเนี่ยยึกยักยึกยักสับไปสับมาไปหมดไม่เป็นแนวนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกขยื่นก็อีกแบบหนึ่งนะแต่เส้นวิ่งเหมือนกันแต่วิ่งอีกแบบหนึ่ง นี่ผมจะแข่งให้ดูเห็นไหมครับ วิ่งให้ยึกยือไปหมดนะครับพื้นเนี่ยจะไม่เหมือนกับบล็อกอื่นนะ มาให้ดูเนี่ยไม่เหมือนนะครับโอเคนะจุดจุดนี้อ่าต่อไปเรามาดูขอบกันก่อนขอบคร่าวๆไปแบบไวๆเลยนะ ไปไวๆเลยผมเอาให้ดูสามเหรียญเลย รู้ชัดหรือเปล่านะครับ นี่ เห็นไหมครับขอบนี่คือด้านนี้นะ นี่ด้านหน้าหลวงพ่อมาดูตรงนี้ขอบบนนี่ดู ดูว่าเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับคนที่มีเยอะแล้วก็ ศึกษาได้นะครับศึกษาได้เพราะว่า พระออกจากวัดสามร้อยเนาะถ้าเกิดวันหนึ่งราคาขึ้นมาห้าหกร้อยหนึ่งพัน งานเก๊มาแน่ครับไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่ามันมีเก๊ทุกปีอยู่แล้ว นี่ครับขอบตัดนะ ดูคร่าวๆดูคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครมีหรือว่าสงสัยก็เนี่ยเรามากอเทปผมดูแล้วก็ ส่องดูตามไปกันได้ นี่คืองานแท้นะครับ งานออกจากผมนี่งานแท้ทุกเหรียญรับประกันนะ เรามาทำเป็นองค์ครูได้เลย แต่ฝีมือการถ่ายรูปของผมก็จะ ด้อยนิดนึงก็ขออภัยด้วย นะฮะให้อภัยกันนะครับผม นี่ด้านนี้ ชัดเจนมากนะครับเนี่ยเป็นแท่งๆเห็นไหม นี่ นี่บ้างบ้างเห็นไหมเนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันลองดูอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าก็ได้มาก็ดูบล็อกไหน ตำหนิที่ผมชี้ให้เนี่ยก็น่ะก็นั่นแหละจบแล้วงานแท้ ช่วงนี้พระเครื่องหลวงพ่อกวยก็ราคาจะ drop ๆนิดนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงครับรอดูได้เดี๋ยวก็มาแน่ ใครเก็บไว้ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเก็บของแล้วกัน นี่ดูขอบนะครับ รอยตัดรอยขาดเห็นไหมรอยฉีกเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับ ดูฝั่งนี้ชัดเจนมากเลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าเวลาเราเอามาทำ reference ยังไงเราเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มันเป็น จุดตำหนิชัดเจนก็ได้ครับเห็นไหมครับนี่ชัดเจนนะ ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับดูดูมุมนี้นี่เห็นไหม มุมนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณอ่า ห้านาฬิกา หรือสิบเจ็ดนาฬิกาแหละเห็นไหมครับ เรียนสิบเจ็ดนาฬิกาไม่ใช่ห้านาฬิกาเนาะ นี่รอยตัดนี่เป็นติ่งขึ้นมาเลย อ่าก็โอเคนะครับผม โอเคตามนั้นตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้เห็นไหมฮะอาจจะแทรกตรงกลางเทปหรือว่าด้านหลังก็ดูอีกทีนึง ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะฮะจนจบคลิปนะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม